สวัสดีครับ ผม Knight Spirit และวันนี้ผมจะกลับมา cast เกม Dark Souls 2 ใน part ที่ 13 กันนะครับ โอเคครับ หลังจาก part ที่แล้วผมได้จัดการ Smelter Demon และเก็บ item บางส่วนของที่นี่ไปแล้วนะครับ แล้วก็จัดการ Berserker ที่โผล่มาในห้องของ Smelter Demon ด้วยนะครับ ผมก็ได้เอา soul ที่มีนะครับ ไปอัปเกรดตัวเองครับ แล้วก็เปลี่ยนอาวุธประจำตัวครับ เป็น Zweihander ครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันยอดเยี่ยมครับ ที่ได้ใช้อาวุธชิ้นนี้ครับ แล้วก็กะว่าจะใช้อาวุธชิ้นนี้เป็นอาวุธหลักเลยครับ หลังจากนี้ไปก็จะใช้แต่อาวุธชิ้นนี้นะครับ หลบได้เว้ย อุ้ยไม่ธรรมดา อู้โอ้ my god นะครับยอดเยี่ยมครับ ผมชอบอาวุธชิ้นนี้จังเลย อุ้ย อุ้ยมันไม่ธรรมดา โอ้ย ถึงยังไงมันก็ผมก็แข็งไม่เท่ามันอยู่ดีอะ เอื้อ จะตายหาแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อ่า no <laughs> อย่าฆ่ากูเลย เก่งเหรอสัตว์ แหม ความผิวหายไปเยอะครับ หลังจากเปลี่ยนอาวุธ ไม่เป็นไรครับ เชียร์แล้วไง โอเค เรียบร้อย ได้อะไรมาเนี่ย Iron Crate Breaking นะครับ ไหนดูสิ มันจะเป็นยังไง <gasps> ขาบวมครับ ขาบวม <laughs> โอเคครับ มันหนักมากครับ แต่ที่ดู ผมก็จะใช้ Draconic Breaking เหมือนเดิมครับ โอเค รีบดึงครับ โอ้ย ตัวเสือก ดูที่เต่าสองตัวตรงนั้นไหมครับ น่าสงสารเขานะครับ โอ้ย เราพอจะช่วยอะไรเขาได้บ้าง ไม่น่าเลย ไปแล้วครับ โอ้ย ตัวธนูนี่ก็ยุ่งจังเลยเนี่ย ต้องรีบจัดการมันครับ โอ้ย ยิงอีกแล้ว ยิงเหรอ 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 เอ๊ะ เก่งนะ เก่งไงนะ เก่งเลยแก เออจะได้แค่นี้เหรอวะ เนี่ยครับ รีบไปครับ จัดการตัวธนูอีกตัวครับ แล้วก็ดันมันลงไป ดันมันลงไป น่าสงสารเขานะครับ เราพอจะช่วยอะไรเขาได้บ้าง โอเคครับ แล้วก็ไปอีกคนนึงครับ ไม่เดือครับ โอเค ไปดีกว่าครับ อ๋อ ความจริงครับ ผมไม่จำเป็นต้องไปไล่ฟันมันอย่างนั้นก็ได้ครับ ผมกดตรงนี้ มันก็จะลงไปเองครับ แต่ว่าผมเคยทำอย่างนี้แล้ว แล้วก็ตกลงไปตายครับ เป็นความเสี่ยงครับ เพราะฉะนั้นผมไม่ทำครับ โอ้ my god ช่วยด้วย โอ้ย อาจจะดูขี้โกงไปนิดนะครับ แต่ว่า ก็ไม่อยากจะบวกมากครับ เพราะว่าจะได้เก็บ ขวดยาไปไฟกับ Old Iron King นะครับ ไม่สิ อ๋อ ต่อจากจุดนี้ไปมันจะมีบอนไฟนี่หว่า งั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ สดได้ อุ้ย แหลกนิดนึงครับ ขอเวลาปรับตัวสักครู่นะครับ <coughs> โอ้ หายแหลกแล้ว เยี่ยม เวลาเปลี่ยน map นะครับ ถ้าผม cast เกมไปด้วยมันก็จะแหลกอย่างเงี้ยครับ โอ้ my god โช my god โช my god ดารินดูนะครับ เรียบร้อย เนี่ยผมชอบ moveset จริงๆเลยอ่ะ นี่ยังไม่นับตอนวิ่งเข้าไปแล้วตีกระเด็นนะครับ สุดยอด โคตรชอบเลยอ่ะ เอ้ยหลบ เรียบร้อยครับ ปฏิเสธ นะครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะโชว์ลูกเล่นอะไรให้ดูครับ อึ๊บ โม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  โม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 ไปไปมา Come on guys อู้ น่าสงสารเขานะครับ เราพอจะช่วยอะไรเขาได้บ้าง โอเคครับ ซึ่งใน part นี้ผมจะจัดการกับ Old Iron King นะครับ แล้วก็คงจะไม่ทำอะไรมาก ก็แค่จัดการ Old Iron King นะครับ แล้วก็อาจจะไปเก็บของบางส่วนที่มันมีจุดที่พ่นไฟอยู่แล้วก็ไปเก็บไม่ได้นะครับ ไม่ดิ ผมอาจจะไม่ไปเก็บของด้วย ผมอาจจะแค่จัดการ Old Iron King นะครับ ซึ่งใน part นี้ครับ อ๋อ ก่อนที่จะมาใน part นี้ครับ ผมได้ไปฟาร์มของแล้วก็อัปเกรดอาวุธอย่างเต็มที่ครับ เพราะอะไรเนี่ยเหรอ เพราะว่า Old Iron King นะครับ เวลาเข้าไปสู้นะครับ จะไม่มี NPC ตัวใดๆครับ ให้อัญเชิญนะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าผมไม่มีข้ออ้างใดๆที่จะสามารถอัญเชิญ NPC เข้าไปช่วยสู้นะครับ ผมก็ต้องไปสู้ด้วยตัวคนเดียวครับ <laughs> ตายแน่นะครับ โอเคครับ ไม่รู้ครับว่าต้องสู้สักกี่ครั้งนะครับ ครั้งเดียว 2 ครั้ง หรือ 3 ครั้งนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นครับ ผมไม่รู้ครับ โอเค เติมพลังเรียบร้อย ปิดไฟเรียบร้อย แล้วก็ไปเลยดีกว่าครับ โอ้ my god นะครับ ไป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  โอ้ my god นะครับ โอ้สวัสดี Hello guy อุ้ย เฮ้ย ทีกูยังตีไม่โดนมึงเลย มึงทุบกลัวแน่วะ แย่ชะมัด อู้ดาวจะยาวแต่ตีไม่ถึง ใช้แรงเครื่องสุดท้ายครับ ได้อะไรมาครับลาไทไนท์ครับ โอเค ไปครับ แล้วเราก็มาถึงหน้าประตูของบอส Old Iron King แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีผู้เล่นคนอื่นให้ผมอัญเชิญนะครับ แต่ว่าผมก็จะไม่อัญเชิญครับ เพราะว่าใน part นี้ผมจะโซโล่เดี่ยวนะครับ หลังจากมีข้ออ้างมากมายครับทำให้ผมอัญเชิญ NPC มาช่วยสู้หลายๆครั้งนะครับ อ้างว่าทำ questline งี้อะไรงี้ ผมก็เลย ไม่ได้เล่นแบบโซโล่ด้วยการฆ่าบอสมาสักพักนะครับ ก็ลองดูนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมจะมีชีวิตรอดได้สักกี่ครั้งนะครับ นี่ครับ Old Iron King ครับ แหมช่างทรงพลังซะจริงนะครับ อยู่ในน้ำไม่ร้อนบ้างเหรอเพื่อน ไม่ร้อนบ้างเหรอครับ อุ้ยแหลกนิดนึงเว้ยทำไงดีวะ น่ากลัวจุงเบยนะครับ อุ้ยอู้อุ้ยอ้า โอ้ อุ้ย เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอู้ร้อนแน่อู้หู เฮ้ยอย่าพึ่งโอ้ยหลบ เก่งเหรอฮะ กินยาแป๊บกินยาก่อน โอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โห อย่าอ้าอุ้ย เสียว อย่าอย่า ตอนมาครับ โอ้กินยาก่อน มึงทำอะไร ทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจไหม เรียบร้อยครับ โอ้ย รุนแรงครับโอ้ชิ้นใหม่นี่รุนแรงจริงครับ ทำอะไร อย่าหลบก่อนหลบก่อนเร็วหลบ อู้ อะไรอ่ะนายจะทำอะไรอย่า อู้น่ากลัว เป็นบอส ที่ครอบครองโซลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน อะไรนะเนี่ย อ๋อหนึ่งในโอวันโซครับ เอ้ย มันจะทุบมาอีกทีทุบมาอีกทีอุ้ยตกใจหมดไอ้สัส ไม่น่าเชื่อครับผมอาจจะได้ชนะมันก่อนเวลานะครับ อือ อู เอ้ยอย่านะ อย่า เอ้ยหลบได้ เรียบร้อยครับ จบ part ครับ เร็วไปไหม มันเร็วเกินไป ไม่จริง ไม่จริง จังมันนะครับ ไม่น่าอัปเกรดอาวุธมามากเกินไปเลย ไอเราก็นึกว่า Old Iron King จะเก่งขนาดไหน โถ่เอ้ย เสียใจอ่ะ เนี่ยครับ ผมไปบวก Zweihander มาครับซะบวก6เลยครับ <laughs> ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย โอเคครับ ตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนของ DLC นะครับ ซึ่งในส่วนของ DLC ผมจะมาทำแยกอีกทีนึงนะครับ แต่ว่า ก็นะ เดี๋ยวพาไปดูหน่อยแล้วกันว่า เผื่อบางคนยังไม่เคยเห็นนะครับว่า DLC มันสวยขนาดไหนนะครับ ก็ผมก็เคยตอนเห็นครั้งแรกผมก็ชอบมากเลยครับ มันแบบสวยงามนะครับสุดยอด เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่ครับ และแน่นอนครับ ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่กดกุญแจครับ ไม่ดีครับ บอกว่า Are you ready? Now the real fight begin นะครับ เขาบอกว่า คุณพร้อมหรือยัง การต่อสู้ที่แท้จริงเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็นะครับ ใน DLC นะครับ ค่อนข้างจะยากกว่าในตัวเกมจริงนะครับ ค่อนข้างจะยากกว่า ใช่ ยากกว่าจริงๆครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่เคยไปเข้าไปเหยียบสักครั้งนะครับ นอกจาก DLC ของ The Crown of the Sunken นะครับ แต่ว่าของ Old Iron King ยังไม่เคยเข้ามานะครับ โอเคครับ นี่ครับ ดูสิครับ ความสวยงามของฉากครับ ดูพระอาทิตย์สิครับ มันสุดยอดจริง ผมชอบมากเลยครับ จริงๆครับ ไปครับ อย่างน้อยผมก็จะนั่งบอนไฟสักครั้งนะครับ แล้วก็ค่อยกลับไป ที่มาจูล่านะครับ เพราะว่ายังไงซะผมก็ยังไม่เริ่มเล่นนะครับ ผมจะรอเล่นสักพักหลังจากที่นี่ครับ หลังจากอะไรวะ สวยจริงๆเลย โอ้ ดูสิ ผมชอบมากเลยอ่ะ แม่งสุดยอดเลยอ่ะ จริงๆ เดินเดินเดิน มันสวยมากเลย อีหวาดเสียวอ่ะ ถึงแม้ว่าโซ่จะใหญ่ก็เถอะ ผมไม่รู้นะครับว่าใครเป็นคนทำโซ่นี่ Old Iron King เหรอ ใช่ปะวะ โอ้ย ไม่มือ โอเคครับ ไปครับ ข้างล่างลงไปได้นะครับเนี่ย แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ครับ โอเคครับ แล้วก็มาถึง Brume Tower นะครับ มาถึง Brume Tower แล้วนะครับ <coughs> ในส่วนของ DLC ผมจะมาทีหลังนะครับ ก็จะเล่นให้จบในเรื่องของตัวละครหลักไปก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมาเล่น DLC ซึ่งจะทำมาเป็น part แยกอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ครับ เราก็จะจบใน part ที่ 13 ไปในฉากของ DLC สวยๆนะครับ ดูสิครับ ผมโคตรชอบเลยครับ เดี๋ยวพากลับไปถ่ายฉากก่อนครับ โอเคครับ โอ้โห มีเงาด้วยครับ ดูดิครับ เงาเล็กๆ น่ารักนะครับ นี่ครับ แค่ตรงนี้ก็พอครับ ดูฉากสิครับ มันช่างสวยงามจริงๆครับ โอ้ สำหรับ part นี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ครับ ถึงแม้ว่าเวลามันจะเร็วไปสักหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ